กาละแมมีเรื่องเล่า รักครั้งแรกของมะลิ ก่อนจะไปฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ยายแมด้วยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อมะลิ เธอเป็นคนจิตใจดี และชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ มะลิเติบโตมากับครอบครัวที่อบอุ่น และทุกวันเธอจะเดินเล่นในทุ่งดอกไม้หลังบ้าน ซึ่งเป็นที่เธอรู้สึกสงบ และมีความสุขที่สุด วันหนึ่ง ขณะที่มะลิกำลังเก็บดอกไม้ เธอก็พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อภูผา ซึ่งมาช่วยครอบครัวทำงานในหมู่บ้าน ภูผาเป็นคนขยันและอบอุ่น เขามักจะยิ้มเสมอเมื่อได้พบใครสักคน มะลิและภูผาสบตากันเป็นครั้งแรก และหัวใจของทั้งสองเต้นเร็วขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มะลิรู้สึกประหลาดใจว่าทำไมเธอถึงรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้พบภูผา เวลาผ่านไป ทั้งสองเริ่มพูดคุยและช่วยกันทำงานในทุ่งดอกไม้ มะลิได้เรียนรู้ว่าภูผามีความฝัน อยากจะเป็นช่างแกะสลักไม้ที่มีชื่อเสียง และเขายังชื่นชมความงามของธรรมชาติอย่างที่มะลิเองก็รู้สึกเช่นกัน เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ความผูกพันระหว่างมะลิและภูผาเริ่มลึกซึ้งขึ้น ทั้งสองใช้เวลาช่วงเย็นด้วยกันที่ทุ่งดอกไม้ นั่งมองท้องฟ้ายามเย็น และเล่าเรื่องราวต่างๆให้กันฟัง มะลิเริ่มรู้สึกหัวใจของเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ของตัวเองอีกต่อไป แต่ได้แบ่งปันความรู้สึกนี้กับภูผา วันหนึ่ง ในวันที่ท้องฟ้าเป็นสีชมพูอ่อนเหมือนดอกมะลิที่เธอโปรดปราน ภูผานำดอกไม้ที่เขาแกะสลักด้วยมือมาให้เธอ มะลิมองดูดอกไม้แกะสลักอย่างตั้งใจ และรู้สึกถึงความรักที่อยู่ในนั้น ภูผายิ้มและบอกกับเธอว่า มะลิ เธอเป็นเหมือนดอกไม้นี้สำหรับฉัน งดงามและเต็มไปด้วยความหมาย มะลิน้ำตาคลอด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง เธอรู้แล้วว่านี่คือความรักครั้งแรกของเธอ ความรักที่ไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่เป็นการกระทำที่แสดงออกด้วยความจริงใจ ทั้งสองได้เริ่มต้นความรักที่งดงาม ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่พวกเขารัก ความรักของมะลิและภูผาเติบโตไปพร้อมกับฤดูกาลที่เปลี่ยนไป เหมือนดอกไม้ที่บานในใจของทั้งคู่ตลอดไป